ว่าอยูดย่ด่นอยู่ด่นคดีข่อยกมีเด้อเฮ้ยแตอนข่อยเหตุงานอยู่ทีวีข่อยแซ่บไปให้ราชพัฒน์กรุงรันฟังนีง่เนี่ยเ <c oughs> มื่อนั้นฝนตกลิ่นไม่ต้องหมายว่าเรื่องจะตุคกข้ามแล้วมาเทปเ็นยแม่ว่าว่าถือกันนะเอาเรื่องสามแยกราชินูทิศเนี่ยสามแยกราชินูทิศ รถอดิศักธน,นิยมฟอร์ดเลนเจอร์จำป้ายทะเบียนไม่ได้ตามแยกอุดรพิษเนี่ยเอาแม่จอดติดนไฟแดงนี่เลยสารคนขับบุดีศักดิ์ทวีใช่ได้คนรับแทนข่อยผ่มีใบขับขี่เด้อผมซื้ออดิศักธนิเนียมครับยามัวครับเพราะว่าคดีซุ่มข่อยมีอยู่อไอ้เว้บ้าเดาซักถึงตันสินน้ำเด้นเลยเอรอยยาวเลย หกเดือนหกเดือนนะครับเด้อถึงตัดสินแล้วหรครับผู้นังข้างหน้าเหยียบไปล่อยาผู้ใดทั้งสองคนทั้งสองคนเอ้ะทั้งสองคนแม่นทั้งสองคนล่อยาศาลมีภาคสาลศาลบนเสื้อจเด้อเอ้อว่านี้กองขึ้นจัดมีนว่าเอ้อเหยียบไปเราจะมั่วเด้อเอ้อมั่วมาได้เด้อคดีข่อยมีมาตระอุดรมดเด้อมั่วไทยต่ำไทย หนึ่งหกหกเก่าย่าฟ้าอาอากออกอยู่ซื้อรอหนึ่งหกเก่าของมาก,กันเลยอจะย่าม,มัวเรื่องนี้หลายเถียวอยู่ด่านห้านี่ที่คอยทั่วเขาไปห้าหนึ่งหกหกเก้าเบอร์คอยศูนย์แปดห้าหกเจ็ดสามสามสองศูนย์สี่ยามัวนะครับเด้อคอยบางแล้วว่าคำเบาเป็นคำเบาประเภทดื่มแนวมูนีมันจะพิษกันยา่า